แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แล้วนะคะ 15 มีนาคม 2565 สำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนลดค่าไฟค่าน้ำนะคะ คลิปนี้แอดรวบรวมสรุปสั้นๆมาให้กับทุกคนได้รับทราบแล้วนะคะ และการไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะโดยผู้ที่จะลงทะเบียนรับความช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟได้ จะต้องผ่านการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว หรือผ่านทั้ง 3 ช่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือสถานะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นสรุปสั้นๆนะคะสำหรับการลงทะเบียนช่วยเหลือค่าไฟค่าน้ำในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ของผู้ที่ยืนยันตัวตนสถานะผ่านแล้วเท่านั้นนะคะ ประเภทไฟฟ้านะคะ หากท่านลงทะเบียนระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ซึ่งก็คือวันนี้วันแรกถึง 8 เมษายน จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าเดือนเมษายน และหากลงทะเบียนหลังวันที่ 9 เมษายน จะได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าในเดือนถัดไปนะคะ ประเภทน้ำประปา ลงทะเบียนรับสิทธิ์ภายในวันที่ 25 ของเดือน จึงจะรับสิทธิ์โดยหักจากบิลค่าน้ำประปาในเดือนถัดไปนะคะ ในส่วนของลิงก์สำหรับการลงทะเบียน แอดจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวง กิจการไฟฟ้า สวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือนะคะ ลิงก์แอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ ประเภทน้ำประปาก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประปาส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง ลิงก์ลงทะเบียนแอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมใครที่ตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว และยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ท่านจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนลดค่าไฟค่าน้ำนะคะ คนเก่าคนใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่หมดทุกคนนะคะ วันนี้แล้วนะคะ เปิดลงทะเบียนวันแรกสำหรับความช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟสำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ